สบายเลยครับมื้อนี้ก็ อยู่กับทีมใหม่ครับทีมใหม่ครับผู้สิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ นี่ครับ ขาดที่ได้กับบินมากคือนกเจ้าครับ ขายใหญ่ขายดังกับบางที่ก็เออบางที่ก็ขายดีก็เรียนโตไป เฮ็ดงานบ่ตามบ่งอลูกค้าบ่หยังครับก็หลายอย่างครับ วันนี้มาเบิ่งทีม ผู้สิทธิ์เจริญทรัพย์ครับกุ๊กกูดำ เอาคือเปิดไฟนอนนี่เนาะ ติดโบนี่ ไอโบบ่ โอ้ ร้อยเก้าห้าติดโบ แล้วเมืองเมกาครับนี่ครับสวยที่สุดในทีมครับเรียงเงินดัมซิ่งว่ะ โอ้อินตานนะครับ มีแต่อินตานหมดเลย หน้าเงาครับ ฮะท่อพัก ตัวนี้ก็ตามสเปคกันอาจจะเป็น เจ โฟร์ ครับ เจ โฟร์ เจ แปด ซี เจ โฟร์ แค่เฉพาะราคาเครื่องประมาณอยู่ที่แสนเจ็ด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ติดฟิล์มโอ้ ติดฟิล์มเขากับตัวรถเลยครับสวยไปอีกแบบครับ ให้ต่อเกมอูอินตานครับ แฟรดเลยได้คันนี้ นี่ดีไซน์อูนี่ก็เป็นหูดำคู่ครับนี่ หูดำคู่ครับนี่ ว่าเขาเจาะมาลักษณะ หูดำหูช้างนั่นแหละเอ้าแต่พูดถนัดเอิญ ดำซิมเรียมเงิน คันนี้นะลักษณะแบบเสาสูงครับ เสาสูงก็ดีไปอีกแบบครับ เวลามันตีฟ้าท้ายเวลาดีด เวลาดำมันสวยครับดินกองดินมันงามครับ ถ้าฟ้าท้ายต่ำบ่ดีครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานที่เกิดขึ้นอีกทีมงานหนึ่งครับกะ คิดเบื้องดีๆครับเขานำเสนอแต่ละมือแต่ละมือครับ ก็เป็นทีมงานเกิดใหม่ครับเกิดใหม่ไปเรื่อยเกิดใหม่ไปเรื่อยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าการแข่งขันครับ ขึ้นอยู่ว่าเขาสิแข่งกันมีหรือสิแข่งกันจนครับ บางคนเฮ็ดงานยืนราคาได้เสมอกันมันก็อยู่ได้กันทุกคนครับ ของวันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ญาติผู้ใดผู้ใดมีญาติ ญาติหน่อยญาติหลายญาติเอากันบ่ไม่หนาเก่งบ่ ก็หลายประเด็นครับ นี่น่าจะวิ่งเทละสาม อู้ ใส่ดินไหม โชว์เลย อันนี้ทีมงานอินตานครับ โอ้ เนี่ยครับสีโกเบ สีโกเบเจอโกเบแท้ครับ ไปเก่งไปก็รอดครับยุคแบบนี้ อินตานทั้งหมดนะครับทีมงานเนี่ยอูอินตาน อันนี้ก็โรบอคอป ของ เอส เค เมื่อนี้ก็เลือกตั้งครับเพราะท่านได้เลือกตั้งอยู่ครับ นี่ครับ การเมืองไทย เรามีค่า ก็แค่ตอนนี้แหละครับมึงเขานะครับ ตอนนี้เขาไหวเฮ้าครับมือนี้มือนี้ถอยหลังไปนับจากมืออื่นไป เฮ้าสิไปไหวเขาครับ เขาก็สิเชิดใส่เฮ้าทีหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก้อนหน้านี้เขาก็ต้องไหวเฮ้าขอคะแนนเสียงจากหมู่เฮ้าครับ นี่แหละครับวิธีการเมืองไทยครับ เบิ่งนโยบายร้อยแปดครับ ตอนอยากเป็นกับหลังเป็นแล้วครับเบิ่งมาได้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ใต้อำนาจเงิน ทั้งหมดครับ ระบบเส้นสายระบบอำนาจเงินครับ นี่เขาหากินมานี่เขาผิดกฎหมายนะครับนี่ผิดครับ ซื้อรถมาขุดรับจ้างชาวบ้านนำกันนี่ผิดครับผิดกฎหมายครับ เพราะกฎหมายในมือเขาครับ เรื่องแจกเงินนะไม่ต้องถามครับ ไม่ต้องมาตอแหลหรอกครับ ผมไม่ซื้อเสียงมันครับผมไม่ขายเสียงผมหนีอย่างเร็วครับว่าแต่มึงเอามาให้นี่ เยี่ยวก้อนมูมึงนี่ บ่ขัดใจไปครับ ผู้ใดอยากให้รับอย่างเดียวครับ เร็วๆดิเขาจอดนานนี่เปลืองน้ำมันเขา เสียรามก๋วยเตี๋ยวแซ่บครับ แม่ใจดีครับซื้อเงินให้ลูกชายซื้อรถให้ลูกชายครับ คันละล้านเลยนะครับนี่ เอาเยอะไหมสัน ฮะ นี่ก็จุดบอดถ้าเนี่ยครับ รถร่วมเยอะ รถดับมันจะบ่ได้งานครับเพราะว่าถ้าเป็นงานปากบ่อค่าเที่ยวมันถูก อาจจะเที่ยวละสี่สิบห้าสิบบาท แค่นี้เขาก็จ้างไม่เกินห้าสิบบาทครับแมคโครเขาจ้างไม่ไม่เกินห้าสิบบาท วิ่งก็วิ่งไม่วิ่งก็จอดครับมันที่ประมาณนี้ครับ อันนี้เขาแก้เขาแฝงรถร่วมเขาหลายเสียสันก็จอดครับรถดำเขาก็มีครับแต่ว่าเขาจอด เพราะว่าเขาก็มีแมคโครยืนนี่แล้ว เขาจะได้เขาก็จะแบ่งรถร่วม อันนี้แล้วแต่เขตแล้วแต่เขตแล้วแต่ทีมงานครับบางคือทีมงานก็ ถ้ามีงานปากบ่อหลายๆเฒ่าแก่เขามีรถดำสองสามคันเขาก็เอารถเขาแล่นครับ เขาจะเบิดรถรวม นี่มันก็สิทธิ์ของเขาครับงานเขาครับแต่ละเขตแต่ละพื้นที่มันคือกันครับ ผู้ใดสิซื้อรถดำไม่ก็ เอ่อ พิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างครับ เบิ่งเฒ่าแก่เก่งบ่หางานเก่งบ่หน่อยนะครับ อันนี้บ่มีงานก็ไปยกสายไฟเพราะว่าสิไปแห่
งานก็
เอารับเท่าไหร่เนี่ย รับเท่าไหร่เนี่ย
นี่นะ ร้อยห้าสิบบาท ตรงนี้
มีนายหนาไหม
ไม่มี
ไม่มี ใครเกรดให้
อ๋อในหน้ามีมี
มีอีก
เอา งานลุง
อ๋อ
ណៃបងត្រីអនដើ
ฮัด
ណៃបងត្រីល្ងាច
สักกี้สักกี้
តែយើងបងត្រីយើងទៅ
หน่อย
យើងបងស្រាគីវិញបងយកតែត្រីទៅ
เอากะโซกๆวันๆครับเจอกันคลิปหน้าเนาะสำบายดีครับ
បង យកស្រា